เด็กๆน่ารักเนี่ย แม่เลยมาได้นะแม่ แม่มาสมุทรปราการสิ้นเดือนนะแม่เลยมาได้นะ
ไอ้หน้าไอ้เจ้านั่นเลย
เอ้ดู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 
นะ หน้าโลกเลยนะนู่นน่ะ
อ่ะ
น่ะเห็นไหมน่ะ
อ่ะนู่น
ฟ้าน่ะ
นู่นนะมูฮูเลย
นู่น เห็นไหม
หน้าโหดทุกตัว แต่ว่าเนี่ย ถ้าใครอยากดูดูแลอ่ะสีขาวอ่ะ ผมอยาก เขาสะอาดอ่ะ สีขาวอ่ะ
ป๋าดูจอนก่อน
เออเออไอ้จ้อนอ่ะสะอาดสะอาด
ไปดูเจ้าจอนก่อน
หมาอู่
มีแต่น้ำมันเครื่อง
แม่หมาสะดุ้งเลย <laughs> ส่งกรุงเทพหน่อยมารับเลยครับ กรุงเทพกรุงเทพมีพื้นที่ส่วนตัว
อะไรอะลูกร้องทำไมคะร้องทำไม
เอากลับไปด้วย โอ้โห ไม่ไหวครับพี่ แม่ครับปุ้นครับปันบอกเอากลับไปด้วยเลย ไม่ไหวอ่ะยี่สิบตัวครับ
โอ้โห
ยังสาวอยู่เลยครับ
เขายังมีแม่อยู่
แม่หมา แม่หมานะครับ ยังสาวอยู่เลย ยุงไม่กัดเลยคะกลัวงูมางาบ
เห็นมาแม่ด้วยเหรอ
เออ กลัวไหมก็กลัวครับ แต่ว่าเขาอยู่นี่ก็เป็นเดือนแล้วนะ
หลายคอกแล้ว